วันนั้นเชื่อไหมเข้ามา 200,000 เนี่ยจริงๆได้วันละ 5,000 ก็ดีใจไตชักแล้ว ด้วยเงินในกระเป๋าที่เรามีอย่าลืมนะเด็กเพิ่งจบเรียนจบใหม่ๆแล้วก็มีเงินเก็บทั้งหมด 200,000 ก็คูณเล่นๆเฮ้ยถ้าเกิดได้วันละ 5,000 เฮ้ยมันคือเดือนละแสนนี่ว่ะ พี่ยังไม่เคยไปมองคนพอร์ตหลักร้อยล้านหรือพันล้านเพราะไม่กล้าคิดสมมติเราไปมองคนพอร์ตร้อยล้านพันล้านนะวันนั้นน่ะเราท้อละมันไม่มีประโยชน์เลยมันคนละเกมกันเรารู้แต่ว่าวันนี้กูจะคว้าเงินจากตลาดมายังไงอ่ะเอาให้ได้ก็พอ ช่วงปีพ.ศ. 2546 จนถึงปีพ.ศ. 2549 ตลาดขึ้นต่อเนื่อง3ปีและหุ้นซิ่งเยอะมาก
พอร์ตเราเลยโตป่ะช่วงนั้น
พอร์ต
โตเป็นเท่าไหร่ตอนนั้นบอกได้ไหม
โตขึ้นไปเป็นประมาณ5ล้าน ปี
อ่า
5051 พอร์ตแตกจาก5ล้านลงมาเหลือประมาณต่ำสุดลงไปเหลือประมาณ1.7 ล้านมั้ง ถ้าใครเคยอ่านหนังสือของดร.นิเวศตีแตกหุ้นในภาวะวิกฤต จะรู้ว่านี่คือโอกาสที่ดีที่สุด
โอเค
ที่อาจจะ10ปีหรือ20ปีจะเกิดได้ครั้งหนึ่ง ความเจ็บปวดจากซับไพรม์มันทำให้พอร์ตเราหายไปประมาณ 70% ถ้าเราเอาเงินตรงนั้นไปเทรดเราจะเหนื่อยมาก เราจะต้องวิ่งเข้าวิ่งออกแล้วมันท้อ
สูตรเหมือนเดิมก็
ไหนๆมันลงมาขนาดนี้แล้วก็วัดแม่งไปเลยดีกว่า
สมัยพี่ซันพอร์ตหลักแสนนะ คือเชื่อว่าทุกคนวันนี้เข้ามาในตลาดหุ้นน่ะส่วนใหญ่จะกำเงินนะผมเชื่อว่าเยอะสุดไม่เกิน500,000ป่ะ300,000 500,000 200,000 ถึง500,000ประมาณนี้
200,000 ถึง 500,000 ไม่เกินนี้
คราวนี้พอเราเห็นคนที่เขาพอร์ตหลักสิบหลักร้อยหลักพันขึ้นไปโอ้โหรู้สึกแบบเขาเทรดทีเขาได้เป็นล้านพอร์ตเรายังหลักแสน ย้อนกลับไปหน่อยสมัยพี่ช่วงหลักแสน มันมี state of mind หรือมันมี mindset หรือมันมีวิธีการยังไงในการผมขอเป็นสองช่วงนะ จากหลักแสนแล้วค่อยๆปั้นมาเป็นหลักสิบ อันนี้คือ stage หนึ่ง แล้วก็จากหลักสิบทะลุมาเป็นหลักร้อย ใน2 stage นี้ใช้ mindset และวิธีการนะทั้ง mindset และวิธีการเหมือนหรือต่างกันไหม น่าจะต่าง
มันมี subset กัน
โอเค
เดี๋ยวต้องเล่าอย่างนี้ก่อน
ยังไงบ้าง
วันแรกที่เข้าตลาดเนี่ยน่าจะปีพ.ศ. 2545 นี่มัน21ปีแล้วนะคือตอนนั้นเข้ามาเนี่ยเรายังเด็กแล้วเราก็รู้สึกว่าคือมันว้าวมากการเข้ามาตลาดหุ้นพี่ยังไม่เคยไปมองคนพอร์ตหลักร้อยล้านหรือพันล้านเพราะไม่กล้าคิดใช้คำว่าไม่กล้าคิดดีกว่าคือไม่ได้มีความฝันแต่ วันนั้นเชื่อไหมเข้ามา 200,000 เนี่ยจริงๆได้วันละ 5,000 ก็ดีใจไตชักแล้ว
อืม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 
คือด้วยเงินในกระเป๋าที่เรามีอ่ะ
เออ เออเออเออ
อย่าลืมนะเด็กเพิ่งจบเรียนจบใหม่ๆ แล้วก็มีเงินเก็บทั้งหมด 200,000 ก็คูณเล่นๆเฮ้ยถ้าเกิดได้วันละ 5,000 เฮ้ยมันคือเดือนละแสนนี่ว่ะ
โอ้เด็กจบใหม่แล้วสมัยนู้นด้วยนะ
เราเทรด 22วัน ใช่
20เฮ้ยเยอะมากเออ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 
คือเราไม่ได้คิดอะไรไกลกว่านี้นะ
คิด simple แล้วก็บวกเลขไปเรื่อยๆอ่ะเออ
ใช่ คือต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็น step แรกจริงๆอ่ะพอดี ต้องถือว่าเป็นลูกศิษย์อาจารย์นิเวศเนาะอ่านหนังสืออาจารย์นิเวศซื้อตัวเดียว ซื้อตัวเดียวก่อน แล้วพอดีไอ้ตัวนั้นโชคดีปีพศ 2545-46อ่ะปีนั้นหุ้นขึ้น
อืม
ปีนั้นหุ้นขึ้นก็เลยทำให้ได้ผลตอบแทน ประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์
อื
เข้ามานี่คือแบบ
ม
เฮ้ย
เฮ้ย
ลง 200,000
เออ
เปิดออกมาอีกทีมีประมาณ 340,000
เรารู้สึกว่ามันง่ายไหมจุดนั้นเฮ้ยดีเนาะ
ตอนนั้นด้วยความที่ไม่รู้ไง
เออเออเฮ้ยรู้สึกมันดีนะตลาดหุ้นมันดีนะเออ
ไม่รู้ว่า market timing มันดี แต่เราอะเนื่องจากพี่จบบัญชีนะอ่านงบการเงินเป็น
เออ
แล้วก็รู้สึกว่า margin of safety ของธุรกิจที่เราซื้อมันน้อยลงแล้วก็ขายออกไป What's next อะ โอ้โห กว่าจะไปหาตัวตอนนั้นแต่ละตัวมันก็ราคาสูงๆทุกตัว
อืม
คราวนี้มาเปลี่ยน mindset ใหม่ว่าเฮ้ยเราต้องเข้าใจว่าบางอย่างอะ มันไม่มีเหตุผลหรอกในตลาดหุ้น เราจะเห็นหุ้นที่มันติด top gainer ทุกวัน หน้าที่ของเราก็คือเราทำยังไงก็ได้แค่เอาเงินไปใส่ก่อนที่มันจะเป็น top gainer ได้ไหม นี่คือโจทย์
อ๋อโอเคนึกออกแล้วเออมันก็จริงนะเพราะในหน้าสตรีมมิ่งอ่ะมันจะมี top gainer ทุกวันเพราะฉะนั้นโจทย์คืออ่ะย้อนไปสมัยเด็กๆเลยเฮ้ยเราทำยังไงเราถึงจะมีหุ้นที่มันติด
ใช่
top gainer อย่างเงี้ยทุกวันบ้าง
แต่เราต้องซื้อก่อนที่มันจะขึ้น top gainer
เออ ต้องซื้อก่อนมันจะขึ้นนะเพราะเราเห็นมันบวกที10กว่าเปอร์เซ็นต์20% บางตัว
ใช่ ใช่
ceiling 30%
ใช่
อ๋อโจทย์ง่ายๆอย่างนี้เลย
โจทย์คิดอย่างนี้
เออคิดอย่างเงี้ยเอา simple เออ simple simple
คือตอนนั้นยังไม่ได้วางเป้าหมายเรื่องพอร์ต เลย เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยในเมื่อเราสามารถ ซื้อแล้วก็ขายซื้อแล้วก็ขาย
อืม
สมมุติเกิดเราได้แค่วันละ 10%คิดแบบโง่ๆนะ
เออเออเออ
สมมุติว่าเราลงไปแค่ 200,000 อีกวันหนึ่งอาจจะเป็น 220,000นะ
พุ่งเออเออ
อีกวันหนึ่งเป็น 242,000 นะ
เออ
โอ้โห
ขึ้นไปทีละ10%ไปเรื่อย
มัน growth เร็วมากเราคิดแบบง่ายๆไงเราคิดแค่ว่าจับจังหวะยังไงก็ได้แล้วเข้าก่อนที่มันจะวิ่ง
ๆเออเออเออ
นั่นคือ mindset
หาของให้ดีอ่ะหาของให้ดีเออ
หาของให้ดี คราวนี้ด้วยความที่ต้องยอมรับว่าสมัยก่อนอ่ะหุ้นซิ่งมันเล่นกันมันมากมันเล่นกันบางวันเนี่ย ลากจากบาทหนึ่งขึ้นไป20 บาทมันมี เราก็เล่นทุกวันคือตอนนั้นไม่สนพื้นฐานแล้วนะ เราสนว่าทำยังไงก็แล้วแต่เรารู้อยู่แล้วว่าพอร์ตเราอ่ะมันน้อย
อ่าอ่าอ่า
การที่เราจะพอร์ตโตได้เราต้องเกาะกระแสหุ้นซิ่งไปทุกๆวันให้มากที่สุดและหมุนรอบให้มากที่สุด
หมุนรอบ หมุนรอบ
เท่าที่จะทำได้แล้วเราจะไม่ติดหุ้นเด็ดขาด เพราะติดหุ้นเราไม่มีกระสุนละ
โอเคอ๋อแสดงว่าจริงๆมันเหมือนมันเป็นการตั้งเกมบีบตัวเองด้วยว่าห้ามติดนะเพราะถ้าติดพรุ่งนี้คุณเล่นเกมไม่ได้
ใช่ ไม่มีเงินแล้วเพราะว่าตอนแรกเนี่ยต้องบอกว่าไอ้เงินแค่
เออไม่มีเงินแล้ว
2-3 แสนเนี่ยเราคงไม่ซื้อตัวละ 20,000 10ตัว
เออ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 
พี่ซื้อตัวเดียว all in ทุกไม้ไม่ให้คือเขวี้ยง
กี่ช่องอะตอนนั้น
ช่องสองช่องตอนนั้น stop loss ไม่เป็นด้วย
จริงเหรอแสดงว่าพี่ต้องเฝ้าเลยดิ
ดู ticker ทุกวินาทีเนี่ยคือสมมุติว่า ticker อยู่ตรงนี้ใช่ปะ
เออ
นั่งจ้องเงี้ยเฮ้ยจะเอายังวะจะเอายังวะ
<laughs> จริงเหรอ
อย่างนี้จริงๆ
ทั้งวันเลยเหรอช่วงแรกนี้ทั้งวันเลย
ใช่ ช่วงแรกเป็นอย่างนั้นจริง คือขอแค่กูเข้าไปมีส่วนร่วมกับมึงหน่อยอ่ะบางทีปั๊บปั๊บสามสี่ช่องกูไปละ
คือเหมือนโอ้โหช่วงนั้นแม่งเรียนรู้ตลาดจากของจริงอ่ะเดี๋ยวนะจบบัญชี
ใช่ จ
แกะงบ
บ <laughs> บัญชี แล้วก็จบเศรษฐศาสตร์ด้วยนะ
เออ
จบปริญญาโทเศรษฐศาสตร์ใช่แต่ตอนนั้นคือขอวันละ
มหภาคมหภาค
5,000 10,000ก็ดีใจจะตายชักแล้ว
ตอนนั้นมันคือ survivor mode ที่พี่รู้สึกแบบคืออยากหาตังค์มาเอาง่ายๆเลย simple เลย
เอาจริงคืออยากรวยอยากรวยอยากรวย
เด็กน้อยคนหนึ่งอยากหาเงินอ๋ออยากรวย
อยากรวยแล้วก็ด้วยความที่ที่บ้านก็เป็นแบบเป็น traditional business เนาะที่บ้านเป็นร้านทอง เขาจะมองว่าหุ้นเสี่ยง เคยขอตังค์เขานะ
ไม่ให้
เคยขอเขาไม่ให้อยู่แล้ว
ป้าไม่ให้
เขาบอกว่าก็มีอยู่เท่านี้ก็ลุยไปเท่านี้แล้วกัน
อ่าอ่า
เราก็ไม่เป็นไร
อ่าลุยได้เออลุยได้ลุยได้
มีเท่านี้เราก็ลุยเท่านี้ลุยได้ลุยได้โดยที่ตอนนั้นน่ะเรายังไม่เคยเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครด้วยนะ
อืม
เพราะเรารู้ว่า เราเป็นระดับฐานรากอะ
อืม
สมมติเราไปมองคนพอร์ต100 ล้านพันล้านนะวันนั้นน่ะเราท้อละ
คือจะบอกว่าไม่มีประโยชน์
มันไม่มีประโยชน์เลยมันคนละเกมกัน
อืมเล่นคนละเกม
เรารู้แต่ว่าวันนี้กูจะคว้าเงินจากตลาดมายังไงอะเอาให้ได้ก็พอจบ
โฟกัสแค่นั้นพอ ผมว่าเป็นพอยที่ดีนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยด้วยความที่โลกโซเชียลมันไปไกลกว่าประมาณช่วง10 กว่าปีที่แล้ว เออผมว่าเออใช่ประมาณ
มัน 20 ปีแล้วนะสมัยก่อนยังไม่มีโลกโซเชียล
เออใช่ป่ะ
เพราะฉะนั้นคือในมุมที่พี่ยังไม่มี benchmark ในการเปรียบเทียบตอนนั้นคือจบมาส่วนใหญ่ก็แบงค์เข้าไปทำงานแบงค์เข้าไปทำงานสถาบันการเงิน
อืม อืม
แต่ด้วยความที่เราจบมาเรารับกิจการส่วนตัวมา
อืม
มุมนึงอ่ะพี่ก็รู้สึกว่า ไอ้รับกิจการส่วนตัวมามันก็มั่นคงเนาะ
อืม
คือเราขายทองไปทั้งชีวิตเราก็คงอยู่ได้เรื่อยๆ
อืม
แต่เราก็รู้สึกว่ามันไม่สนุกพี่รู้สึกว่าพี่อยากจะสนุก
โอเค
โดยการหาเงินด้วยตัวเอง
ตรงนั้นมัน challenge ว่ะแล้วผลเป็นยังไงหลังจากที่พี่เฝ้าแบบ ปั่นรอบขึ้นมาเนี่ยมันมีจุดที่มัน drop ลงไปไหม
ช่วงปีพศ 2546 จนถึงปีพศ 2549 ตลาดขึ้นต่อเนื่อง 3 ปี และหุ้นซิ่งเยอะมาก
อ๋อคือมัน timing
เพราะฉะนั้น performance ดีมาก
คือพอร์ตเราเลยโตป่ะช่วงนั้น
พอร์ต
โตเป็นเท่าไหร่ตอนนั้นบอกได้ไหม
โตขึ้นไปเป็นประมาณ 5 ล้าน
โอ้โหจากหลักแสนสองสามแสนโอเคแต่ต้องบอกตรงนี้นิดนึงว่า timing มันดีด้วยนะ
ตอนนั้น
ตลาดมันบูด้วยเนาะ
ตอนนั้นมันยังไม่มีเกณฑ์ T1 T2 มันไม่มีเกณฑ์อะไรเลย
โอเคคือเซิร์งกันเซิร์งกันอย่างเดียว
คือมันลากได้แบบ เละเทะตุ้มเป๊ะแล้วเรารู้อยู่แล้วว่าพื้นฐานเป็นไงแต่เราไม่สนเรารู้ว่าเราปาช่องซ้ายได้ซื้อขวาปาซ้าย
พี่เรียนอะไรเรียนกงเรียนกราฟตอนนั้นมันก็ยังไม่แพร่หลาย
ยังไม่เรียน
ไม่ดูกราฟเดี๋ยวดูไหม
ไม่รู้กราฟ
ไม่รู้กราฟด้วย
รู้แต่ว่ามึงหยุดวิ่งเมื่อไหร่กูคืนเมื่อนั้นมึงซื้อปุ๊บมึงต้องวิ่งปั๊บมึงอย่าหยุดหยุดกูทิ้งทันที
เออ เออ ขอโทษนะมันเหมือนม้าแข่งนะถูกป่ะเหมือนเราดูม้าตัวไหนจะวิ่งอ่ะไอตัวนี้วิ่งแล้ว
ใช่ ใช่ เรามีเวลาแข่งม้า4 ชั่วโมงครึ่งต่อวันแต่ละวันมีม้าวิ่งไม่เท่ากันถ้าตัวไหนไม่ใช่รีบตัดมันทิ้งแล้วไปเข้าตัวที่ใช่
นี่หลักสูตรม้าแข่ง โอ้โหโหดมากเลย
ไม่โหด
Survival mode นะ
จริง ๆ สนุกนะ
อืม
สนุกและทำให้เรา alert ตัวเองตลอดเวลา ติดหุ้นไม่ได้ ติดดอยไม่ได้ แต่บางทีมันมีช่วงคือถึง timing ตลาดจะเป็นขาขึ้น มันมีช่วงวันที่มันเล่นยาก เล่นยากหยุด
ซึ่งคำว่าเล่นยากเนี่ยพี่นิยามด้วย
เข้าไปแล้วโดน
มันเหมือนจากเดิมที่เข้าแล้วได้เรา test ตัวเองได้เลยปุ๊บสองช่องเฮ้ยทำไมมันหยุดแล้ววะปกติวิ่งทีห้าหกช่อง
ใช่ คือเข้าไปสัก4-5ครั้งแล้วรู้สึกโดนอ่ะแต่เราจะโดนไม่เยอะเพราะเรา
อ๋อโอเค
stop loss เร็วใช่ปะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งหลอก ใช้คำว่ามันหลอก
โอเค
ตอนนั้นคือไม่ได้ดูกราฟอะไรโดยรวมหรอกแต่รู้สึกว่ามันหลอก ก็ไม่เอา
ตรงนี้ฝากให้กำลังใจสั้นๆนะ กับคนที่พอร์ตเหมือนพี่ตอนนั้นนะ2-3 แสนแล้วอยากจะอย่างเงี้ยอยากจะโตมา3-4 ล้านนะ ฝาก message สั้นๆก่อนตรงนี้ฝากไว้ก่อนก่อนจะไปพอร์ตใหญ่กว่านี้ฝากตรงนี้สั้นๆ
คืออันนี้ฝากไว้เลยนะ ช่วงชีวิตของเรา20 ปีแรกเราไม่รู้อะไรเลย เราไม่รู้อะไรเลย มันเป็นการปูพื้นฐานทั้งหมด 20 ปีที่ 2 คือช่วงอายุ 20ถึง40อ่ะเป็นช่วงเวลาแห่งการลองผิดลองถูกทั้งหมด 20 ปีที่ 3 คือช่วงของการที่หลังจากที่เราลองผิดลองถูกอ่ะ เรามาปฏิบัติจริง เพื่อทำให้สุดท้ายไอ้20 ปีสุดท้าย เราไม่ต้องไปทำเหมือน 20 ปีที่ 2 ต้องบอกอย่างนี้ ทุกคนมีเวลาจำกัดไป บางคนบอก100 ปี พี่บอกเลยไม่จริง จริง ๆ อายุขัยเฉลี่ยของคนนี่มันแค่ 70 กว่าปี
70กว่า
ถ้าเราจะนับ 20 ปีแรกเราต้องไม่นับ ถูกปะเพราะเราหมดไปกับการวิ่งเล่น การจีบสาว
โรงเรียนอะไรด้วยอะไรด้วยอยู่
อะไรก็ไม่รู้อะเต็มไปหมดเลย
ในชีวิต
กว่าชีวิตจะเริ่มจริง หลังจากที่เราจบปริญญาตรีหรือปริญญาโท บางคนก็ 21 บางคนก็
20กว่าแล้ว 20กว่าแล้ว
25 พี่ให้เวลาแค่ ประมาณสัก 20 ปีอะที่เราจะต้อง ลองผิดลองถูกให้มากเลยนะ
หาให้เจอให้ได้หาให้เจอให้ได้ช่วงนั้น
ใช่ ใช่ มันจะล้มลุกคลุกคลานเท่าไหร่อ่ะไม่เป็นไรมันเป็นประสบการณ์ เพราะในความเป็นจริงแล้ว ถ้าเราไม่ล้มตอนนี้วันข้างหน้าเราก็ล้มอยู่ดี
แล้วถ้าเกิดเราไม่ล้มตอนอายุ20 30ทะลึ่งมาล้มตอน40กว่านี่
เหนื่อย
เหนื่อย
บางคนไปล้มตอนอายุ 60 อันนั้นหนัก เพราะฉะนั้น ตอนที่อายุน้อยๆอ่ะมันล้มอยู่แล้ว แต่ล้มแล้วจำ
โอเค
มันไม่มีใครที่ไม่ล้มหรอก เชื่อเถอะ แม้กระทั่งคนที่ประสบความสำเร็จอันดับที่หนึ่งเขาก็ต้องล้มมาก่อน เพียงแต่ว่าเวลาที่เขาล้มเขาไม่ได้มานั่งตีโพยตีพายหรือไปนั่งบ่นให้ใครฟังเท่านั้นเอง
ยิ่งในโลกโซเชียลวันนี้เราก็จะเห็นแต่ภาพ สวยงาม
Success story
success story เป็นหลักแต่จริงทุกคนเจ็บตัวหมดผมเชื่อว่าพี่ปั้นพอร์ตมาเรื่อยเทรดมาเรื่อยวันหนึ่งพอร์ตมันแตะ10 20มันจะขึ้น100เนี่ย คิดว่าไม่น่าใช่เหมือนเดิม มันมีกระบวนการของพี่ที่เปลี่ยนไหมหรือมันจะมีวิธีการเดิมๆที่ใช้ได้อยู่
ต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าพอ hamburger crisis พอแตก
อ๋อ2008นะ2008 2009เนี่ย
ใช่ปี 5051 พอแตกจาก 5 ล้านลงมาเหลือประมาณ ต่ำสุดลงไปเหลือประมาณ1.7 ล้านมั้ง
ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเราเคย stop loss สั้นๆหรือตลาดเข้าไปแล้วคือแม่ง cut loss ไปเรื่อยๆหรือเรากะว่า
คือ คือมันอย่างนี้ด้วยความที่ดูกราฟไม่เป็น
ถือแล้ว
แล้วปี 2550 ปี 2551 เนี่ยเราอยู่ในภาวะต้มกบมานาน แต่ยังไม่ crash
อ๋อหมายถึงมันค่อยๆซึมมะค่อยๆซึม
ตอนแรกมันค่อยๆซึมก่อน มันไม่ได้ crash ทีเดียวนะ คราวนี้มันเคย crash มาจังหวะแรก
อืม
เหมือน wave A อะ
เออ
เราว่าถูกแล้ว
แว็บเออ
อัดแม่งเต็มพอร์ตเลย
อืม
แล้วแม่งโดน wave C อีก
อ๋อลงมาอีก
ใช่ แล้วคราวนี้พอบางตัวเรา bias fundamental คือเราไปซื้อตอนที่มันลง A
อืม
ซึ่งคิดว่าถูกแล้ว คิดว่าเฮ้ย
เดี๋ยวมันเด้งแล้วมันอาจจะมีเด้งให้หน่อยนึงด้วยสมมติลงมาแรง
ตอนนั้นน่ะปูนซีเมนต์ไทยอ่ะ ที่ติดอ่ะ
ๆอืม
หุ้นน่ะมันลงมาจากประมาณ 300 กว่าบาท ลงมาเหลือประมาณ 150 บาท
อืม
ถูกปะลงมา 50% ตามสูตรเฮ้ย
อืมอืม
margin of safety มาละอัดแม่งเต็มพอร์ตเลย
เออ เออ
ลงไปเหลือ 80 บาท
ลงไปเกือบครึ่งหนึ่ง
คือเราคิดว่าหุ้นใหญ่มันควรจะลงได้แค่ 50%
อ่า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 ด้วยความที่เรา bias ตัวพื้นฐานด้วยเนาะด้วยตัวพื้นฐานด้วยเนาะ
แต่มันลงไป 80% ก็เลยเละยับ ตอนนั้นนั่งนั่งนั่งด่าคนในตลาดพันพวกมึงจะกลัวอะไรกันนักกันหนาวะ
เออเออเออ
คือเราไม่กลัวไง
เออ เราเข้าไปซัด
แต่มันลงจนเรากลัว
อืม
เฮ้ย หรือมันมีอะไรที่เราไม่รู้หรือเปล่าวะ
อืมอืมอืม
หรือมันมีอะไรที่เรายังไม่รู้แต่คนอื่นมันรู้ก่อนเราหรือเปล่าวะ
อืมเพราะเราไม่เคยเจอ cycle ตลาดแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิต
ใช่ ใครจะไปคิดว่ามันลงมา
มันก็เลยคำถาม
50%แล้วมันยังลงได้อีก 50%ไม่คิดนะ
อืมอืม
มันผิดตำราการลงทุน คือต้องบอกอย่างนี้ว่าตอนพอร์ตหลักแสนนะการเข้าออกของเราเป็นเรื่องง่ายเพราะอย่างหุ้นที่เล่นเนี่ยบางทีbid
อืม
offer มันก็ซื้อได้ด้วยเงินแค่2-3แสน
อืม
ไม่เกินล้านหนึ่งแต่พอพอร์ตมันขยายโตขึ้นไปเป็น
อืม
2 ล้าน 3 ล้าน 4 ล้านเนี่ยเราไม่สามารถคงอัตราผลตอบแทนได้เท่าเดิมเพราะฉะนั้นเงินมันเลยถูกแบ่งให้ไปเป็นพอร์ตลงทุน
อืม อืม
แต่ดันไปเจอ subprime มันก็เลยเละ
อ๋อพอดีด้วยจังหวะ timing ตรงนั้น
คือต้องบอกว่าพอร์ตเทรดอ่ะมันจะไม่เคยเกินล้านหนึ่งหรอกเพราะว่าพี่ชินกับ
โอเค
position size แค่นั้น
อืมอืม
คือถ้ามันเกินเรารู้สึกว่าเรา uncomfort ละ
อืม
เราก็เลยมองว่า เฮ้ย เราอ่านตำราของดรนิเวศมา
อ่าเรื่อง
หุ้นยิ่งลงยิ่งต้องซื้อสิ
โอเคโอเค margin of safety สูงขึ้น
แล้วปูนซีเมนต์ไทยนี่คือแบบ ถือว่าเป็นธุรกิจ มีมานาน100กว่าปี
อ่าบริษัทระดับประเทศ
ก็ถือว่าเป็น number one ของประเทศนะ
อ่า
ตอนนั้น ลงมา 50%ก็น่าซื้อสิ
อืม
ก็ซื้อไง
ก็ตามนั้นไปตามสูตรไปคราวนี้พอคุยเรื่องสูตรไปแล้วว่าเฮ้ยเราน่าจะมีการปรับพอร์ตแล้ว
แล้วก็เละใช่
ว่าเอ้ยตัวมันลงพื้นฐานบ้างแต่ก็ไปเจอช่วง subprime พอดี คราวนี้ไอ้จุดตรงนั้นที่มันเป็นจุดเปลี่ยนมาเนี่ย พี่ shift วิธีการยังไงแล้ว เราเริ่มปรับตัวยังไงมันถึงสามารถวิ่งจาก10แล้วมันขึ้นไปหลักร้อยซึ่งมันเป็นความฝัน
เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ถึง10นะ
ของหลายๆคนมาก โอเคอ่ะ
ต้องอย่างนี้ก่อน
อ่า
พอหลังจากพอเหลือประมาณ1.7 ล้านเรารู้แล้วว่า สงสัยเราคงอาจจะวิเคราะห์ผิด
อ่า
แต่ถ้าใครเคยอ่านหนังสือของดรนิเวศ ตีแตกหุ้นในภาวะวิกฤต
อืม
จะรู้ว่านี่คือโอกาสที่ดีที่สุด
โอเค
ที่อาจจะ 10 ปีหรือ 20 ปีจะเกิดได้ครั้งหนึ่ง เราต้องหาม้าเต็ง
อันนี้คือต้องบอกว่าเป็นผลพวงคือเป็น timing ที่พอดีด้วยกับที่อ่านหนังสืออาจารย์มาแล้วเราก็นึกถึงคำพูดนี้เลย
ใช่ จริงๆวันนั้นน่ะบอกเลยว่าพอตลาดตอนนั้นมันลงมาจากประมาณ900กว่าจุดเหลือ300ประมาณ400จุด เดินเข้าไปคุยกับพ่อ ขอยืมเงิน20ล้านจริง
วันที่ไม่มีแต่ข่าวร้ายตรงนั้นนะ
ๆวันที่ตอนนั้น AOT เหลือราคาประมาณบาท80สตางค์
อ๋อเคยมีวันนั้นด้วยเหรอ
เคยมีวันนั้นแล้วเดินเข้าไปคุยกับพ่อบอกขอเงิน20ล้านจะ all in
พ่อตอบว่า
ไม่ให้
<laughs> ไม่น่าจะให้
เขาบอกว่าพอร์ตมึงอะ ลงไปเท่าไหร่และเหลือเท่าไหร่
เออ เออ
ประมาณนี้นะ
เออ
เขาบอกไม่ได้มันแบบมันยังไม่ได้คือเรายังไม่ได้พิสูจน์อะไรเลยพี่อ่านหนังสือดร.นิเวศมาพี่เชื่อจริงๆนะ พี่เชื่อว่า Market Cycle น่ะมันมีละ
โอเค
เราก็แค่ซื้อตอนนี้แหละแต่เราจะไม่รู้จุดต่ำสุดนะแต่ตอนนั้นจำได้ว่า AOT ถ้าดู business model ง่ายๆแม่งผูกขาดตอนนั้นน่ะหุ้นมันอ่ะมันยืนอยู่40บาทมาตั้งนานยังไม่แตกพานะก็คือ 4บาท
อืม อ่า อ่า
ลงไปเหลือบาท 80 สนามบินผูกขาด
ซึ่งตอนนี้เท่าไหร่ 700จากวันนั้นป่ะถ้าเทียบกันประมาณ 700ใช่ไหม
ใช่ 700แต่วันนั้นน่ะ40บาทเหลือ18บาทเราซื้อถูกกว่าคนจองซื้อ IPO 50% น่าซื้อไหม
แต่วันนั้นมันต้องใช้ความเชื่อหรือความสดพอสมควรนะเพราะว่าหนึ่งคือเรามี concept แล้วว่าการซื้อในภาวะวิกฤตเป็นเรื่องที่ดีแต่พี่ก็เพิ่งพอร์ตเพิ่งจะโดนมาหนักๆถูกป่ะพอร์ตเพิ่งโดนมาหนักๆแล้วกำลังจะไปขอตังฟ้าเพิ่มทั้งที่พอร์ตเพิ่งโดนมานะ ทำไมเรามั่นใจขนาดนั้นหรือเราคิดว่ามันเป็น once in a lifetime จริงๆจังหวะนั้น
คือจากแก่นแนวคิดจากหนังสือเรื่องตีแตกอะ เรามีความเชื่อว่าราคาของหุ้นน่ะมันเคลื่อนที่แบบ dynamic
อืม
คือมันจะไม่มีหุ้นตัวไหนที่ราคามันจะคงที่ตลอดไป
อืม
เพราะฉะนั้นคือมันจะมีช่วงที่มันแย่ช่วงที่มัน FOMO ช่วงที่มันดี
อ่า
มันจะสลับกันรอบรอบนึงเนี่ยมันอาจจะ10ปี20ปีตอบไม่ได้แล้วแต่ตัว แต่อย่างน้อยที่สุดอะถ้าเราไปมองธุรกิจจริงๆอะ หลายตัว มันไม่ได้เจ๊ง
อืม
เราไม่ได้เล่นการพนัน เราลงทุนในธุรกิจ
อืม
อย่าง AOT เนี่ยต้องถือว่าเป็น ธุรกิจผูกขาด เป็นธุรกิจผูกขาดที่ถือหุ้นโดยภาครัฐ
อืม
ก็คือกระทรวงการคลัง คำถามคือมันจะเจ๊งไหมก่อน
อืม
ยังมีคนเข้ามาที่ประเทศไทยไหม
อืม
มันยังมีนี่ คำถามที่2คือผู้บริหารมันจะไซฟอนเงินไหม
อืม
คงไม่น่าจะไซฟอนได้ด้วยสตง.ก็เข้ามาตรวจ
โครงสร้างของภาครัฐที่เข้ามาถือด้วย
โครงสร้างมีเรื่องบอร์ดมีเรื่องการกำกับดูแล
โอเค
เพราะฉะนั้นคือต้องบอกว่ากับธุรกิจบางตัวเนี่ยมันอาจจะเจ๊งไปเลยก็ได้แต่กับธุรกิจบางตัวเนี่ยแล้วเราเชื่อเหรอว่าราคามันลงมาจาก IPO 40 บาทลงมาเหลือ18 บาทอะ เราเชื่อเหรอว่าสมมุติถ้ามันลงไปอีกใช่ปะ เอาจริงนะถ้าเกิดตอนนั้นพ่อให้เงินนะก็จะขอยืมเงินพ่ออีก
เอาต่ออีก
ก็เอาต่ออีก
เอาต่ออีกไม่เพราะว่าพี่กำลังมองว่า point ตรงเนี้ยมันคือการคือมันไม่ได้ปิดประตูแพ้ในฝั่งราคานะเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะลงแค่ไหนแต่ไอเดียเรามันปิดประตูแพ้ในฝั่งการทำธุรกิจของบริษัท
ใช่
คือบริษัทมันไม่น่าจะแพ้ต่อมากกว่านี้แล้วแต่ราคาเราไม่รู้แค่นั้นเองว่ามันจะไปจุดไหนด้วยอารมณ์ของตลาด
คือตอนนี้พอมีความรู้เรื่องกราฟเนี่ยมันอาจจะใช้เรื่องของสัญญาณการกลับตัวแต่ตอนนั้นพอดีมันยังไม่มีแต่น้อยเรารู้ว่าเรื่องของกำไรสุทธิที่เขาทำได้ในแต่ละปีอ่ะ
เออไม่มี
ถ้ามัน drop มันก็เป็นแค่เรื่องชั่วคราว
อืม
เราก็มองไปว่ามันคือ AOT อ่ะไม่ต้องให้คนมีความรู้หรอกเรารู้ว่ามันไม่เจ๊ง
อืมอืม
แต่เรารู้ว่าราคามัน discount 50% จากราคาตอนแรกอ่ะ
อืมอืม
มันแค่นี้คือต้องบอกว่ามันไม่ได้คิดอะไรซับซ้อนมากมายเลยนะเพราะตอนนั้นคือจริงๆถึงแม้ว่าจะอ่านงบการเงินเป็นแต่ก็แบบไม่ได้เข้าไปเจาะบริษัทลูกไม่ได้อะไรเลยแค่บอกเฮ้ย
อ่า
เฮ้ยนี่มันถูก
อ่าอ่าอ่า
ถูก แล้วคำถามว่าคือ <coughs> ตอนนั้นคนจะกลัวคนก็บอกวิกฤตการเงินเลแมนบราเธอร์จะล้มเป็นลูกโซ่
อ่า
คำถามคือคนยังมาเที่ยวประเทศไทยหรือเปล่าแค่นั้นเองคนมันเที่ยวอ่ะ มันไม่เจ๊ง
อืม
แต่สุดท้ายพอเขาไม่ให้เราก็ไม่ว่าอะไร คราวนี้ก็เลยไปดูอีกตัว CPN
เซ็นทรัลกลุ่มเซ็นทรัล
ลงมาจาก 20 บาท เหลือ 4 บาท
โอ้โห
ลงมา 80%
นี่คือ subprime นะ subprime
ซัพพลาม เซ็นทรัลเจ๊งปะคิดแบบเดิม เซ็นทรัลไม่เจ๊ง
คำถามเดิมเออคำถามเดิม
เซ็นทรัลเคยผ่านต้มยำกุ้งมาแล้วซับพลามนี่เด็กๆไม่เจ๊ง
อืม
คำถามคือแล้วถ้ามันซื้อไปแล้วลงไป2 บาทอะไม่เป็นไรเดี๋ยวจะหาเงินมา
เออ
ไม่เราไม่มีทางรู้จุดต่ำสุดเป๊ก
อ่าอ่าอ่าใช่เพราะว่าราคาเป็นเรื่องของอารมณ์คนในตลาดมันเดา bottom ไม่ได้จริงๆจนกว่าจะเห็นว่ามันผ่านไปแล้วถึงจะรู้
ถูก มันเดาไม่ได้ ใช่แต่เรารู้ว่าสุดท้ายคือธุรกิจมันไม่เจ๊ง
แสดงว่ามันอารมณ์มันเหมือนว่า พี่เริ่มกลับมาให้ความสำคัญกับตัวคุณภาพธุรกิจเยอะขึ้นนะเวลาใส่ไม้ใหญ่ๆถูกต้องป่ะเวลากำลังจะเปลี่ยนเป็นใส่ไม้ใหญ่ๆคือการ
คือต้องบอกว่าความเจ็บปวดจากซับพลามมันทำให้พอร์ตเราหายไปประมาณ 70% ถ้าเราเอาเงินตรงนั้นไปเทรดเราจะเหนื่อยมาก เราจะต้องวิ่งเข้าวิ่งออกแล้วมันท้อ
สูตรเหมือนเดิมก็
ไหนๆมันลงมาขนาดนี้แล้วก็วัดแม่งไปเลยดีกว่า